พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู อาฤธโมบทที่ 23 บิลาอามก็กล่าวแก่บาลากว่า ท่านจงสร้างแท่นบูชาให้แก่ข้าพเจ้าที่นี่7แท่น และจัดแจงโคตัวผู้7ตัว และแกะตัวผู้7ตัวให้แก่ข้าพเจ้าที่นี่ บาลากก็ทำตามคำที่บิลาอามกล่าวนั้น บาลากกับบิลาอามก็ถวายโคตัวผู้1ตัว และแกะตัวผู้1ตัวบนแท่นบูชาแต่ละแท่น บิลาอามกล่าวแก่บาลากว่า ท่านจงยืนอยู่ข้างเครื่องบูชาเผาของท่าน และข้าพเจ้าจะไป เผื่อว่าพระยะโฮวาจะเสด็จมาหาข้าพเจ้า และพระองค์จะสำแดงสิ่งใดแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็จะกล่าวแก่ท่าน แล้วเขาก็ขึ้นไปยังที่สูงโล่งเตียน พระเจ้าก็เสด็จมาพบบิลาอาม เขาก็ทูลพระองค์ว่า ข้าพเจ้าได้จัดแจงแท่นบูชา7แท่น และได้ถวายโคตัวผู้1ตัว กับแกะตัวผู้1ตัว บนแต่ละแท่นนั้น พระยะโฮวาทรงใส่ถ้อยคำไว้ในปากของบิลาอาม และตรัสว่า เจ้าจงกลับไปหาบาลาก และกล่าวแก่เขาตามนี้ เมื่อบิลาอามกลับไปถึงบาลาก บาลากกับพวกผู้ปกครองของโมอาบยังยืนอยู่ข้างเครื่องบูชาเผาของท่าน บิลาอามก็กล่าวคำอุปมาดังนี้ว่า บาลากได้นำข้าพเจ้ามาจากเมืองอาราม กษัตริย์เมืองโมอาบได้นำข้าพเจ้าออกจากภูเขาทางตะวันออก กล่าวว่าจงมาเถิด มาสาปแช่งยาโคบเพื่อเรา จงมาเถิด มาประณามอิสราเอล ข้าพเจ้าจะสาปแช่งผู้ที่พระเจ้าไม่ได้ทรงสาปแช่งได้อย่างไร หรือข้าพเจ้าจะประณามผู้ที่พระยะโฮวาไม่ได้ทรงประณามได้อย่างไรเล่า เพราะข้าพเจ้าได้เห็นเขาจากบนยอดผา และข้าพเจ้ามองเขาจากเนินเขา นี่คือชนชาติหนึ่งที่อยู่ตามลำพัง และไม่ได้นับตัวเองเข้าในท่ามกลางชนนานาประเทศ ผู้ใดสามารถนับผงคลีดินของยาโคบได้ หรือนับจำนวน1 ใน 4ของอิสราเอลได้ ขอให้ข้าพเจ้าตายอย่างคนเที่ยงตรง และขอให้บั้นปลายชีวิตของข้าพเจ้าเป็นเหมือนอย่างคนเที่ยงตรง บาลากกล่าวแก่บิลาอามว่า ท่านได้ทำการอันใดแก่เราเล่า เราได้นำท่านมาสาปแช่งศัตรูของเรา แต่บัดนี้ท่านกลับกล่าวคำอวยพรแก่เขาทั้งสิ้น เขาก็ตอบว่า ข้าพเจ้าต้องระวังที่จะกล่าวคำซึ่งพระยะโฮวาใส่ไว้ในปากของข้าพเจ้ามิใช่หรือ
ขอไข่ คำอุปมาที่2บทที่23ข้อ13ถึงข้อ26
บาลากก็กล่าวแก่เขาว่า ขอเชิญท่านไปกับเราอีกที่หนึ่ง ซึ่งท่านจะได้เห็นพวกเขา ท่านจะเห็นแค่ริมขอบค่ายของพวกเขา แต่จะไม่เห็นพวกเขาทั้งหมด และที่นั่นท่านจงสาปแช่งพวกเขาเพื่อเรา แล้วบาลากก็นำบิลาอามมาถึงที่นาแห่งโซฟิน ขึ้นไปบนยอดเขาพิสคา และได้สร้างแท่นบูชา7แท่น ถวายโคตัวผู้ตัวหนึ่งกับแกะตัวผู้ตัวหนึ่งบนแท่นบูชาแต่ละแท่นนั้น บิลาอามก็บอกแก่บาลากว่า ท่านจงยืนอยู่ที่นี่ข้างเครื่องบูชาเผาของท่าน ขณะที่ข้าพเจ้าไปพบกับพระยะโฮวาที่นั่น พระยะโฮวาเสด็จมาพบบิลาอามและใส่ถ้อยคำไว้ในปากของเขา และตรัสว่า เจ้าจงกลับไปหาบาลากและกล่าวดังนี้ ครั้นบิลาอามกลับมาถึงบาลากแล้ว บาลากกับพวกผู้ปกครองของโมอาบก็ยืนอยู่ข้างเครื่องบูชาเผา และบาลากก็ถามบิลาอามว่า พระยะโฮวาตรัสว่าอย่างไร บิลาอามก็กล่าวคำอุปมาว่า โอท่านบาลากจงลุกขึ้นฟังเถิด ท่านผู้เป็นบุตรซีโฟน จงฟังข้าพเจ้าเถิด พระเจ้าไม่ได้ทรงเป็นมนุษย์จึงไม่ทรงมุสา พระเจ้าไม่ได้เป็นบุตรมนุษย์จึงไม่ต้องกลับพระทัย มีสิ่งใดที่พระองค์ตรัสแล้วจะไม่กระทำตาม หรือมีสิ่งใดที่พระองค์ลั่นวาจาแล้วจะไม่ทรงตั้งให้มั่นคงหรือ ดูเถิด ข้าพเจ้าได้รับคำบัญชาให้กล่าวอวยพร พระองค์ก็ทรงอวยพรแล้ว ข้าพเจ้าจะกลับคืนคำอวยพรเสียก็ไม่ได้ พระองค์ไม่ทอดพระเนตรความบาปชั่วในยาโคบ และไม่ทรงเห็นความวิบัติในอิสราเอล พระยะโฮวาพระเจ้าของเขาทรงสถิตอยู่กับเขาทั้งหลาย และเสียงโห่ร้องแด่กษัตริย์นั้นก็อยู่ท่ามกลางพวกเขา พระเจ้าคือผู้ที่ได้นำเขาทั้งหลายออกมาจากอียิปต์ พระองค์ทรงเป็นเหมือนกำลังของโคป่า จะไม่มีเวทมนต์ใดสามารถต่อต้านยาโคบ และไม่มีการทำนายใดสามารถทำร้ายอิสราเอล บัดนี้เมื่อเอ่ยถึงยาโคบและอิสราเอลก็จะกล่าวว่า พระเจ้าได้ทรงกระทำสิ่งใด ดูเถิดพลพ่ายเหล่านี้จะลุกขึ้นดุจสิงโตตัวเมีย และยืดตัวขึ้นดุจสิงโตหนุ่ม เขาทั้งหลายจะไม่ยอมนอนลงจนกว่าจะได้กินเหยื่อและดื่มเลือดของเหยื่อที่ถูกฆ่า บาลากกล่าวแก่บิลาอามว่า ท่านอย่าสาปแช่งเขา ทั้งอย่าได้อวยพรเขาด้วย แต่บิลาอามตอบบาลากว่า ข้าพเจ้าบอกท่านแล้วมิใช่หรือว่าบรรดาถ้อยคำที่พระยะโฮวาตรัสแก่ข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าจะต้องปฏิบัติตาม
คอควายคำอุปมาที่3บทที่23ข้อ27ถึงบทที่24ข้อ13
บาลากก็กล่าวแก่บิลาอามว่า ขอนำท่านไปกับเราอีกที่หนึ่ง เผื่อว่าพระเจ้าจะทรงโปรดให้ท่านสาปแช่งพวกเขาที่นั่น บาลากจึงนำบิลาอามมาถึงยอดเขาฟาโอระ ซึ่งมองลงไปเห็นที่กันดาร บิลาอามกล่าวแก่บาลากว่า ท่านจงสร้างแท่นบูชาที่นี่7แท่น และจัดแจงโคตัวผู้7ตัว และแกะตัวผู้7ตัวที่นี่ บาลากก็กระทำตามคำที่บิลาอามกล่าว และเขาได้ถวายโคตัวผู้ตัวหนึ่ง และแกะตัวผู้ตัวหนึ่งบนแต่ละแท่นนั้น